ครับ สวัสดีครับ เป็นประจำทุกวันนะครับ เวลาประมาณ สิบเอ็ดโมงเช้า ที่เราจะมาพบกันกับบริษัทหลักทรัพย์ไอ่ร่าจำกัดมหาชน นะครับ ที่เราจะมาทำการวิเคราะห์ภาพรวม สดๆนะครับ ภาพรวม real time นะครับ ว่า วิเคราะห์กันแบบ real time เลยนะครับ ว่าตลาดเป็นยังไง นะครับ นะครับสำหรับตลาด ก็ยังคง ท่าน นักลงทุนสามารถส่งคำถามเข้ามาได้เลยนะครับ ที่ Facebook ของ aira เราโดยตรงได้เลยนะครับ ซึ่งจะพยายามตอบให้ให้ทุกคำถามนะครับ เรามาดูภาพรวมก็ผันผวนหนักเลยหลังจากที่ขึ้นไปชนแนวต้านแล้วไม่สามารถผ่านไปได้นะครับนะครับ ตลาดช่วงต้นสัปดาห์ก็มี rebound ขึ้นไปได้สามวัน นะครับ ลงวันเดียวจบเลย นะครับ ก็ ข้างบนเป็นแนวต้านอยู่ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ นะครับ ตรงนี้แนวรับแนวรับข้างล่างก็อยู่ หนึ่งพันห้าร้อยสิบสี่ สิบสาม ที่เดิมนะครับ ครับ ก็ยังอยู่ใน แนวรับนะครับ อยู่ในกรอบนะครับ ก็เป็นปกตินะครับ เดี๋ยวนี้มันค่อนข้างจะกลัววันเสาร์อาทิตย์ นะครับ ว่าจะ ตัวเลขกลัวตัวเลข สองวันแล้ววันจันทร์จะพุ่งกระฉูดขึ้นไปอีก เป็นอย่างนี้มา มา เป็นเดือนแล้วนะครับ ที่ตลาดหุ้นช่วงนี้จะกลัววันศุกร์มากนะครับ เมื่อวานกลัวตั้งแต่ ตั้งแต่ คราวนี้ไปดู หุ้นหลักๆดีกว่า นะครับ หุ้นหลักๆ <coughs> เมื่อวานฝรั่งขายเยอะนะครับ ห้าพัน ล้าน แต่โดยส่วนตัวผมเชื่อว่าน่าจะเป็น ฝรั่งหัวดำมากกว่านะครับ เพราะว่าที่เทรดหนักๆเลยมันไม่มีหุ้นหุ้นใหญ่เลย ไม่มีหุ้นฝรั่งเลย มีแต่หุ้นเก็งกำไร และตัวที่ขายหนักๆก็จะเป็นอย่างเซเว่นอัพเนี่ย ขายหนักมากเมื่อวาน สี่พัน กว่าล้านหุ้น คิดเป็นเงินแล้วก็ หกเจ็ดพัน ล้านบาทนะครับก็ค่อนข้างเยอะ นะครับ หุ้นใหญ่ๆนี่ไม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 ่ติดอันดับเลยนะครับ นะครับ ความกังวลต่อวิกฤต มหาวิกฤตรอบนี้นะครับ ก็สะท้อนไปออกไปที่ ค่าเงินบาทชัดเจนนะครับ ขึ้นไม่หยุดเลย ฝรั่งก็เลย ยังยังไม่มีท่าทีจะกลับมาแถมยังขายด้วยนะครับ แล้วก็ แต่ว่า ไอ เอส ไอ กลับมา overbought อีกแล้วนะครับ แปดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ เยอะมากนะครับ ไม่ค่อยได้เห็นค่าเงินบาทจะ overbought ขนาดนี้ นะครับ ขึ้นเยอะมาก จน แล้วก็ลง ตอนนี้ก็ลุ้นแต่นะครับว่าตัวเลขการติดที่สูงเยอะขนาดนี้ จะจะเป็นภูมิคุ้มกันหมู่เกิดขึ้นได้หรือยัง นะครับคง คอนเซปต์เดียวอินเดียนะครับตอนนี้อินเดียมีภูมิคุ้มกันหมู่เกือบ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับทั้งๆที่ฉีดวัคซีนแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ เองคือติดกันเองนะครับแล้วก็เกิดภูมิคุ้มกันธรรมชาติเราก็หวังว่าเราจะใกล้ถึงจุดนั้นแล้ว โอเค แต่ข้าง ในเราชนแนวต้านนี้ไม่ผ่านนะครับ ชน ไม่ผ่านก็ลงแรงเลยเมื่อวาน ทิศทาง short term ก็ยังค่อนข้าง negative อยู่ คุณฮริตา ปูนใหญ่กับเกา ปูนใหญ่ก็ sideway นะครับ ลงมาก็ซื้อนะครับสี่ศูนย์แปด ต่ำกว่าสี่หนึ่งศูนย์ ก็ทยอยซื้อได้นะครับแล้วขึ้นไปก็รอขายแนวต้านอยู่ด้านบนประมาณสี่สอง สี่สองหกนะครับ sideway นะครับมีปันผลนะครับปันผลเยอะด้วยแปดบาทห้าสิบ เก้า เล่นวันเดียวเลิกจริงๆ แต่ดูเหมือนจะไม่ยังไม่จบนะครับถ้าดูในแง่ของ candlestick เนี่ยอันนี้ก็เป็นแค่ พักฐานในรูปแบบ continuous continuous pattern นะครับเป็นการพักมีแนวโน้มจะขึ้นต่อนะครับ เพราะว่าทางเทคนิคก็ยังยังเป็น buy signal เป็น buy signal target ก็ high เดิมนะครับประมาณสามสิบเก้าบาทก็ทยอยซื้อเล่นสั้นได้นะครับสำหรับกอล์ฟ คุณเล็ก เดมโก้กับ เอ ซี อี ระวังนะหุ้นตัวเล็กตัวน้อยมันเริ่มเช็คบินกันแรงๆนะครับสองฟอร์เราเห็นกันมาแล้วนะมาลุ้นอีกตัวอีกทีวันนี้จะมีอีกฟอร์ไหม สองฟอร์เด้ง อืม สวยอ่ะ สองฟอร์เด้งค่ามาตรฐานเลยนะครับ อืม target หกบาท นะครับก็ซื้อเล่นสั้นได้นะครับ อีกตัวหนึ่ง เอ ซี อี volume เริ่มมานะเริ่มเริ่ม เริ่มมา มีแนวต้านสองแนวนะครับ สี่หนึ่งหก กับ สี่สองหก นะครับ สี่หนึ่งหก ผ่านได้ก็จะมีแนวต้านถัดไป สี่สองหก แนวต้านสุดท้ายเป็นการ confirm สัญญาณซื้อถ้าหากว่าสามารถเบรก สี่สองหก ได้ ไปได้ไกลมากเลยนะครับ ห้าบาทเลยนะครับ ดูทรงดู volume แล้ว มี มี มีอนาคต น้องเมย์ ในวันนี้คำถามน้อย เดี๋ยวก่อนน้องเมย์ คุณเฟิร์สก่อน ดับเบิลยู ไอ ซี อี ตัวนี้ถามทุกวันเลยป่ะ ก็พักก่อนจะไปต่อนะครับ ก็ระวังนิดหนึ่ง อย่า ระวังดาบปักวิญญาณ เจอเราต้องขายนะครับ หลังจากที่มันชูดขึ้นมาเยอะๆ รอครับ รอดาบปักวิญญาณ โอ อาร์ ครับแนวรับก็ยี่สิบเจ็ดห้าสิบนะครับ ก็เป็น double bottom ด้วย ตอนนี้งบดีก็ไม่ค่อยเล่นกันเลยนะครับ ตลาด ไอ วี แอล ว่างบดี J-Mart J-Mart ก็อยู่ที่แนวรับแล้วเช่นเดียวกันนะครับ แนวรับอยู่สามสองสลึง สามสามก็ ก็ ก็รับได้แล้วนะครับ คุณจีราพร เอส ซี จี พี หุ้นยอดเยี่ยม หุ้นใหญ่ยอด โอ้โห pattern เนี่ย เป็น เป็น pattern พักเพื่อขึ้นต่อนะครับ เป็น continuous pattern up trend สุดๆเลย ไปลงทุนในบริษัทสุขภาพหรือยังไงเนี่ย ดูเส้นนี้ก็ได้ เนี่ยเส้น แนวรับก็อยู่หกสี่ห้าสิบทยอยซื้อได้นะครับเพราะว่าลงมาทีไรแล้วก็ทำ new high ทุกทีเลย uptrend สุดๆ เวลาเจอหุ้นอย่างนี้ไม่ต้องรีบขายนะครับ Let profit run นะครับตอบคุณคุณจิราพรไปแล้วนะครับ ราชภัฏเหรอ เอส ที เอ อย่างนี้ก็เป็นขาลงสุดๆเลยนะครับชนแล้วก็ไม่ผ่าน จนกว่าจะผ่าน จนกว่าจะผ่าน สี่สิบบาทได้ถึงจะเปลี่ยนแนวโน้มนะครับถ้ายังไม่ได้ก็แนวรับแรกก็สามสิบเจ็ดสลึงสามสิบหกสลึงนะครับ ไฮเทค นะครับคุณ พี เค เอส ที อี ซี เอส อืม ผมว่ายังไม่น่าสนใจ ไอ เอส ไอ มัน มันชนไฮเดิมด้วยนะครับที่เป็นดาบปักวิญญาณรอบที่แล้ว แต่ถ้าผ่านได้ก็ ก็โอเค ในไฮเดิมประมาณเจ็ดบาทชนอยู่นะครับ ถ้าเบรกได้นี่ก็เล่นรอบใหม่ใหญ่เลยนะครับ วอลลุ่มก็มารอๆอยู่เหมือนกัน ชนนานไปหน่อยหนึ่งที่ไม่ชอบ ชนหลายวันละ ไม่รีบผ่านมันจะร่วงลงมาอีกรอบหนึ่งตรงนี้เป็นจุดขายก่อนนะครับเบรกได้แล้วค่อยซื้อครับ เจ็ดบาทสามสิบนะครับแนวต้าน ครับสวัสดีครับ คุณศักดาเหรอ สิรินะครับ คุณสิ สิริ ก็อยู่แนวรับนะครับ ตรงนี้เลยนะครับร้อยสิบหก ร้อยสิบห้า สำหรับสิริก็จะมีสตอรี่รออยู่ หลายเรื่องอยู่นะครับ อันที่หนึ่งก็คือ เอ่อเขากำลังออก คอยนะครับ แต่ไม่ได้เป็นเป็น อะไรนะ เป็นเป็นคอยชนิดหนึ่ง นะครับ ที่จะเอา asset ก็คือโครงการต่างๆที่ยัง ที่ที่มีอยู่ในมือนะครับจะเอามาขายเป็น หลักประกันให้กับไอ ไอตัวคอยเหรียญของเขาตัวนี้นะครับ เอ่อคราวนี้ประเด็นก็คือหลายคนมองว่าโครงการพวกนี้มันยังขายไม่ออกมันจะต้องรอให้ขายได้ถึงจะมีรายได้เข้ามาใช่ไหมครับแต่มุมมอง ที่คุยกับนักวิเคราะห์ของ aira แล้วมุมมองก็คือ ถ้าจะเข้าไปซื้อคอยของของสิริสิริเขาเรียกอะไรสิริ อะไรเนี่ยจำไม่ได้ นะครับก็คือคอยเนี่ยเท่ากับเหมือนกับเราซื้อที่ดินให้มองมุมนั้นมากกว่า ว่าในระยะยาวเนี่ยที่ดินมันมีแต่ขึ้นกับขึ้นนะครับก็เลยคิดว่าน่าจะขายสำเร็จและถ้าขายสำเร็จมันก็ทำให้สิริมีรายได้ทันทีเข้ามาในในปีนี้เลยนะครับแล้วก็ก็จะเป็นผลดีต่อต่อสิริแล้วตรงนี้ก็เป็นแนวรับ ใหญ่พอสมควรนะครับหลังจากเจอดาบปักวิญญาณนั้นไปก็สงบนิ่งมาที่กว่าแล้วนะครับวอลุ่มก็เริ่มแห้งไปเรื่อยๆ ก็ถือว่าเป็นสัญญาณที่ให้ซื้อนะครับ ที ที เอ ไม่ผ่านมีสัญญาณขายด้วยวันนี้วอลุ่มมาด้วยวอลุ่มขาย สวัสดีครับคุณน้อย สบายดีไหมครับ ชาอร่อยไหมเอ่ย พี ที ที คงถ้าซื้อคงไม่ซื้อเล่นเด้งนะครับ ออกก็น่าสนใจนะลงมาสัก แต่รอตัวปิดก่อนดีกว่ารอพวก Morning Star รอ รออย่าพึ่งอย่าพึ่งนิวโรทุกวันเลย จี พี เอส ซี ก็น่าซื้อนะ เพราะวันนั้นก็มีแรงซื้อเข้ามาค่อนข้างเยอะ น่าสนใจนะครับโรงไฟฟ้า คิว ที ซี อ้าว หางยาวไปนิดหนึ่งแล้วนะ ไม่สวยแล้ว short term โอ้โหบอสอะไรบ้าบอ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แนะนำ ไม่มีอย่ายุ่งนะครับมีอยู่ทยอยขายนะครับ เอส วี เอ เอส วี ไอ ก็น่าสนใจเพราะตัวนี้เป็นแนวรับแล้วก็มีแรงซื้อเข้ามาอยู่ สองสาม วันแต่ยังไม่เยอะนะครับ นะครับเพราะแนวต้านมันอยู่ข้างบน ห้าบาทสี่สิบ โอเคตอบคำถามครบแล้วนะครับ ก็ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับเพราะชั่วโมงนี้ สิ่งที่ต้องระวังนะครับเท่าที่คุยกับ ญาตินะครับซึ่งเป็นหมอใหญ่ที่จุฬาสิ่งที่ควรระวังคือ อาจจะฟังแล้วตกใจนะครับก็คือ super spreader คนที่จะแพร่เยอะสุดก็คือคนที่ฉีดครบ คนที่ฉีดครบแล้วนะครับ แล้วเขาจะคิดว่าตัวเขาฉีดแล้วเขาจะไม่ค่อยระมัดระมัดระวังคนในครอบครัวแต่ประเด็นก็คือ เขาฉีดแล้วเนี่ยเขาเป็นแต่เขาอาจจะไม่มีอาการเพราะเขามีภูมิคุ้มกันแล้ว แต่เขาสามารถแพร่เชื้อได้นะครับตรงนี้ก็ต้องระวังคนในครอบครัวด้วยโดยเฉพาะการฉีด ตัวที่มัน อย่าพูดเลย โอเค ภาพรวมก็ยัง Negative อยู่นะครับ แล้วยังไงจะเจอกันอีกทีวันจันทร์นะครับอยู่รอดปลอดภัยนะครับขอให้โชคดีครับสวัสดีครับ